บุ้ย เบิ่งผู้สาวเต้น คักเนาะ
งามบ่
งามตั๊วล่ะ
เออ เธอว่าหยังฉันอยู่บ่เธอ ฉันมักเบิ่งผู้สาวเต้น
ฮะ
ฉันมักเบิ่งผู้สาวเต้นงามๆ เธอว่าหยังฉันอยู่บ่ เครียดให้ฉันอยู่บ่
สิเครียดเฮ็ดหยัง เคยเห็นบ่ หมาแล่นไล่รถ
โอ้ย ก็เคยหั้นแหล้วเนาะ
มันก็ฮู้ว่ามันขึ้นบ่ได้ แต่มันก็ยังแล่นไล่ วาสนาหมาขี้เหื้อนไล่รถ
ว้าย
เคยเห็นบ่ เธอ ฉันตอนแลงกินหยังดี ฉันว่าสิไปตลาด กินหยัง กินนึ่งปลาบ่ นึ่งปลานิลจะเป็นตาแซ่บ จะผักหลาย
ๆ ปวดขาปวดแข้ง
ในตู้เย็นมีไก่ด้วยล่ะ หรือสิกินแกงไก่ใส่ฟัก
โอ้ย น่ะแฮงคักบาดนี้ พิษโรคเก้าไก่เนาะ
หรือสิทอดหมู
ทอดหมู น้ำมันหลาย แค่บ่แซ่บคือเก่าแล้วนี่ ทอดหมู
สิกินหยังดีกะซะ เออ ในตู้มีปลากระป๋องตราสามแม่ครัวอยู่ล่ะ หรือสิกินปลากระป๋องใส่เส้นดี
เออ โอ้ คือเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ หัวตะไคร้ใส่บักนาว พริกสดหั่นจักหน่อย โอ้ คือสิ โอ้ แซ่บอยู่ดอก แซ่บอยู่ดอก เออ เอา ตกลง ตกลง เอาปลากระป๋องตราสามแม่ครัวนั่นล่ะมาใส่ลองเบิ่ง เอามาสองป๋องดู เอามากินสองป๋อง เดี๋ยวฉันสิไปเก็บตะไคร้นำ เก็บตะไคร้มา หั่นใส่บางๆ โอ้ แซ่บอยู่ดอก
เหนียวตุ้ย
ๆ ข้าวเหนียวจ้ำเอา จ้ำเอาบาด แซ่บคัก ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว คันได้สี่แม่ครัว คือสิแซ่บคัก
ปลากระป๋องสี่แม่ครัวบ่มีหรอก มีแต่สามแม่ครัว ผีบ้า เว้าไปทั่วไปที
ว้าย
เกิดนานไปนิด
มึงแก่แล้ว มันยังเด็กอยู่ มึงพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่ามึงเนี่ยมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
เธอ ฉันถามเธอแหน่
ถามมาเลย
ฉันมีให้เธอเลือกอยู่สองข้อ เธอสิเลือกเอาข้อใด ข้อหนึ่ง ให้เธออยู่กับฉันตลอดไป
เลือกข้อสอง
เอา ข้อสองฉันยังบ่ทันเว้าอยู่ว่าอีหยังเธอก็สิเลือกข้อสองแล้ว
อุ้ยกระสร้างแล้วสิเลือกข้อสอง
ถ้าบ่ฟังข้อสองก่อนแล้วว่ามันเป็นอีหยัง
เลือกข้อสอง